วันนี้จะมารีวิว Hot Cup นะครับ เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ เป็นถ้วยร้อน ครับเดี๋ยวแกะเลยครับ แกะแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นกระดาษ แค่นั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นถ้วย ถ้วยมีวิธียังไงบ้าง ก็คือหนึ่ง แยกถ้วยด้านนอกออกนะฮะ แล้วก็สองฉีกถุงฟอยล์ที่หุ้มถุงความร้อนออก แล้วก็สามแกะฟอยล์แกะซองฟอยล์นะฮะเพื่อนำถุงความร้อนออกมา แล้ววางลงในถ้วย แล้วก็เติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง นะครับ แล้วก็อันที่สี่แกะถุง บะหมี่เครื่องปรุงและผัก และเติมน้ำเปล่านะครับ แล้วก็วางถ้วย ด้านในบนฝาด้านนอก และปิดฝานะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ สุกแล้วพร้อมทานให้อร่อย หลังจากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว ทำความร้อนจัดร้อนต่ออีก ห้าถึงสิบ นาที เอ้ย สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เหมือนทานในหม้อชาบู มีมีขั้นตอนการทิ้งด้วยนะครับ ก็คือทานเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้ถ้วยเย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยทิ้งเพื่อความปลอดภัย ให้ถุงความความร้อนเย็นก่อน เพื่อเพื่อความปลอดภัยแล้วครับแล้วค่อยทิ้ง แล้วก็ปิดฝาถ้วยให้สนิทแล้วทิ้งลงในถังขยะนะครับ อันนี้ โอเคครับ มีคำเตือนนะครับ ถุงร้อนควรอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ควร ใช้มือเปียกสัมผัสกับถุงความร้อน รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ในซองนะครับ ครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำนี่ครับ ถุงร้อนนะครับ ถุงร้อน ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร ห้ามรับประทาน มีคำเตือน ห้ามสัมผัส ครับเดี๋ยวแกะซองไฟก่อนนะครับ เพื่อจะเอาถุงไอ ถุงร้อนนี้ออกมาแล้วก็วางไว้นะครับ แล้วก็เทน้ำใส่ นี่นะครับ เทน้ำใส่ลงไปแค่ขอบขอบถ้วยตรงนี้นะครับ ครับเติมน้ำเลยครับผม จากนั้นครับก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ ปล่อยทิ้งไว้ฮะเสร็จแล้วก็มาแกะซองบะหมี่นะครับ เพื่อ แล้วก็ปรุงใส่เครื่องปรุงตามชอบเลยครับ นะตรงนี้เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมครับ พอโดนน้ำเข้าไป นี่ฮะใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็เติมน้ำเลยครับ เติมน้ำแล้วครับ แล้วก็วางถ้วยเนี่ยลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เราทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ แล้วตัวนี้มีแถมช้อนส้อมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาชมกันนะครับ อันนี้ผ่านมา ห้า นาทีได้แล้วครับ อันนี้ควันขึ้นเลยครับเนี่ย หม้อข้างในน่าจะร้อนน่าดูเลย ถ้วยร้อนนี่ดีนะครับเนี่ย ร้อนทั้งอันทั้งชุดเลยครับ เดี๋ยวมาดูอีกนาทีที่สิบนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ อันนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไง โอ้ ร้อนมากเลยครับ ดีครับ อันนี้มัน มัน มันจะร้อนต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสักระยะหนึ่ง นี่ครับ เหมือนกินพวกชาบูอะไรประมาณนี้ครับ โอ้มีให้ช้อนมาเกินอันหนึ่งด้วยครับ เป็นสามอันทั้งหมด เออ แปลกดีครับ แต่ว่าอันนี้ให้เกินมาผมก็ไม่รู้นะ ตอนมา นี่ครับ คน อันนี้จะใส่เนื้อสัตว์หรือผักตามใจชอบนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ครับ ไม่มีครับ นี่ครับผม นี่ครับ ยังร้อนต่อนะครับเนี่ยตอนนี้ ครับครับ อันนี้ดีมากเลยครับ หม้อ เวลาเดินทางไปไหนไม่มีน้ำร้อนนี่ใช้หม้อตัวนี้แทน ใช้ตัวนี้แทนได้เลยครับ รสชาติดีด้วยครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม อันนี้หมด หมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้วยยังร้อนอยู่ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยทิ้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ฉลากเขาบอกไว้ นี่ครับ ควันขึ้นชุยแล้วครับ ตัวนี้ดีครับ เวลากินแล้วมันจะร้อนอยู่ตลอดเวลาจนถึงกระทั่งหมดนะครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ